ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ พอพ้นจากครอบครัวของแพรมายุราแล้ว เขาขับรถแวะไปหาบันไดจนถึงรีสอร์ท เขาไม่ได้พบบันไดเป็นคนแรก แต่พบพิมพิตา คุณ พิมพิตาค่ะ ผมประดับเทพครับ ยินดีนะคะ ที่ได้รู้จักคุณ ผมมาหาบันไดนะครับ ไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ไหนครับ หญิงสาวยังไม่ทันตอบ บันไดก็ส่งเสียงมาแต่ไกล ไงวะพระเอก ลมอะไรหอบนายมาหาฉันจนถึงที่นี่ได้ ประดับเทพหันไปยิ้มให้ คิดถึงไง ไปคุยกันทางโน้นเถอะ บันไดฉุดแขนเพื่อนเกลอไปให้พ้นๆจากเรือนหลังน้อย พิมพิตามองตามงงๆ ท่าทางเขาห่วงๆเธอยังไงก็ไม่รู้ หรือเธอคิดมากไป เธอดุตนเอง เรื่องอะไรเขาจะต้องมาทำอย่างนี้ด้วยเล่า ไม่เห็นจะเข้าท่าเอาเสียเลย เธอเลิกคิดแล้วเดินเข้าบ้าน ส่วนสองหนุ่มสนทนากันต่ออย่างออกรสชาติ แฟนนายหรือไงวะ สวยเชียว ไม่ใช่หรอก งั้นใครกันล่ะ นักบัญชีคนใหม่ เพิ่งจะเข้ามาร่วมงานกัน อ้อ กรุณาอย่ามองเลยเถิดไป เดี๋ยวเขาจะเสียหาย ประดับเทพหัวเราะ เสียหายอะไรวะ ดีเสียอีก ได้สามีเป็นคนรวยๆอย่างนาย สมัยนี้หากันไม่ค่อยจะได้หรอกนะ แหม แกก็ว่าไปโน่น หรือไม่จริงล่ะ อ้อ วันนี้ฉันไปบ้านของคุณแพรมายุรามาเรียบร้อยแล้วล่ะ ไปดูพระหรือ ประดับเทพหัวเราะ เขาพูดสนุกสนุก ยิ่งกว่านั้นอีกเชียวล่ะ คือว่าฉันปิ๊งแฟนนายเข้าให้แล้วล่ะสิ บันไดหัวเราะขบขัน แฟนฉันที่ไหนกันเล่า แม่ นายนี่ยังไง ชอบเอาคนนั้นคนนี้มาโยนให้เป็นภาระของฉันเสียเรื่อย แพรมายุราเป็นแค่คนรู้จักกันเท่านั้นเอง เธอไม่ได้เป็นแฟนของฉัน จริงหรือ 100% งั้นก็โล่งอก นึกว่าเป็นแฟนของนายเสียอีกแน่ ไอ้ฉันนะนะ มันเป็นคนขี้เกรงใจคน จะทำอะไรลงไปก็ต้องมีการขออนุญาตกันก่อน กลัวเจอตอว่ะ ตามสบายเลยเพื่อน จะทำอะไรก็ทำ ขอเพียงแต่อย่าทำให้เธอเสียใจเป็นพอ ฉันขอนายแค่นี้ นายให้ฉันได้หรือเปล่าล่ะ ประดับเทพ ลมหนาวพัดโบกสะบัด หญิงสาวนั่งอยู่หน้าเตาผิง ประตูและหน้าต่างปิดสนิท เธอพิงเสาหลับตานิ่งๆ คุณพิมพ์ เปิดประตูให้ผมหน่อย เธอสะดุ้งงัวเงียตื่น ไฟในเตาผิงอุ่นดีเหลือเกิน จึงร้องถามออกไป ใครคะ ผมเอง นายบันไดครับ เธอรีบเดินไปเปิดประตู นาฬิกาที่ข้างฝา3 ทุ่มพอดี เขาเข้ามาลมหนาวกรูตามหลัง ประตูปิดปังใหญ่ ชะอุ๊ย เขาสะดุ้ง กลิ่นเหล้าคละคลุ้ง พอดีที่บ้านยังไม่เรียบร้อย จึงไม่ได้พาคุณไปแนะนำตัว เอาไว้พรุ่งนี้ตอนสายแล้วกันนะ อ้อ ยายดาไลมานี่หรือเปล่า ไม่ได้มาหรอกค่ะ คงจะงานยุ่งมั้งคะ ครับ ช่วงนี้ยุ่งยุ่ง เขาทรุดร่างลงเบื้องหน้าเตาผิง เป่าลมออกจากปากพลูพรั่ง เป็นไง เหงาหรือเปล่าครับ นิดหน่อยค่ะ พรุ่งนี้จะให้คนเอาทีวีวิทยุมาส่ง คุณจะได้ไม่เงียบเหงาจนเกินไป เอ จะว่าไปแล้วดาไลน่าจะมานอนเป็นเพื่อนคุณนะครับ เอางี้นะ ผมจะโทรไปเรียกมาเอง อย่าเลยค่ะ ทำไมล่ะครับ รบกวนเธอเปล่าๆ แล้วนี่มันดึกพอสมควรแล้วนะคะ ไม่เป็นไรหรอกคุณ เราน่ะคนกันเองทั้งนั้นแหละ ไม่ค่ะไม่ เธอปฏิเสธเสียงแข็ง เขาจึงรวบรัด งั้นผมจะนอนเป็นเพื่อนคุณแล้วกันนะ เธอสะอึกในอก พลาดท่าอีกจนได้ อย่าคิดอะไรมากเลยนะครับ รับรองคนอย่างผมไม่ทำอะไรคุณอย่างแน่นอน ผมมีห้องลับของผม เขาลุกขึ้นยืน เดินหายไปอีกมุมหนึ่ง เขาหายไปจริงๆ เธอเดินตามไปดูไม่มีร่างของเขาเลย เปิดไฟหาจนทั่วก็ไม่พบ ยังไงกันล่ะ เธอยืนงง จู่ๆก็มีเสียงของเขาดังขึ้นทางด้านหลัง ผมอยู่นี่ เธอสะดุ้งสุดตัว เขาหัวเราะสนุก บ้านหลังนี้ผมเรียกว่าบ้านมายา เธอขมวดคิ้วยุ่ง เอาเถอะ อีกหน่อยจะรู้เองแหละ รับรอง แล้วคุณจะสนุกไปกับมันอย่างไม่รู้เบื่อ เธอเริ่มคลางแคลงใจ มองเขาเขม็ง ยังมีอะไรอีกคะ ที่ดิฉันไม่ทราบ เขายิ้ม เยอะแยะ เป็นต้นว่า หัวใจของผมไง เธอมองเขาแน่วแน่ ผู้ชายมีอะไรแปลกๆให้ขบคิดเสมอๆ เขาเมา รู้สึกจะเมามากเสียด้วยสิ หัวใจอันว่างเปล่าและเดียวดาย ขอถามทีเถอะ คุณเคยรักใครจนถึงขนาดยอมตายถวายชีวิตหรือเปล่าครับ เธอยิ้ม กอดอกมองเขาเต็มตา ไม่มีหรอกค่ะ โอ้ พระเจ้า เขาทรุดลงกองกับพื้น มาดผู้ชายหล่อๆไม่มีให้เห็นอีก บุญของผมแท้ๆที่ได้รับรู้ใจของคุณ ถ้าผมจะให้คุณรู้สึกดีๆกับผมบ้าง คุณจะว่ายังไงครับ เธอยิ้ม เดินไปรินชาร้อนๆมาส่งให้เขาดื่ม เขารับถ้วยชาดื่มช้าๆ ใจจริงแล้วผมอยากจะให้คุณมาเป็นคนรักของผม มากกว่าจะมาทำงานที่นี่ด้วยซ้ำไป เธอผงะมองเขาตรงๆ แต่ก็นั่นแหละ ผมมันไม่ค่อยจะเอาไหนเท่าไหร่ ก็เลยหางานให้คุณทำ เดี๋ยวคุณจะเตลิดไปมากกว่านี้ บอกตามตรงผมชอบคุณมาก บางทีการชอบอาจจะพัฒนาไปเป็นความรักก็ได้ คุณคิดอย่างผมไหมล่ะ เขาเอนกายพิงฝาห้อง ดวงตาปลือช่ำ คลึงถ้วยชาในมือเนิบนาบ ว่าไงครับ เธอตอบกลัวหัวเราะ มันเร็วไปมั้งคะ เอาไว้ให้ทุกอย่างมันเข้ารูปเข้ารอยมากกว่านี้เถอะค่ะ บางทีดิฉันจะมีคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ ขอบคุณ เขาดื่มจนหมดถ้วย ชาหอมกลุ่นดีจริง ไม่นึกเลยว่าคุณจะนิยมดื่มชา ชาหอมมาก เป็นชาจีนแท้ๆค่ะ คุณซื้อมาหรอ ค่ะ ดิฉันชอบชาจะดื่มเป็นประจำ เหมือนผมเลย ดาไลเคยบอกดิฉันแล้ว เรื่องเกี่ยวกับพี่ชายของเธอ ดิฉันรับทราบสม่ำเสมอ เหมือนกับเธอจะให้ดิฉันเตรียมตัวมาเป็นพี่สะใภ้ของเธออย่างนั้นล่ะค่ะ เขาถอนใจแรง ดวงตาหม่นเศร้า คนอย่างผม คงจะไม่มีวาสนาคู่ควรกับสาวที่มากไปด้วยความสวย และความเก่งเช่นคุณเป็นแน่ ยกย่องดิฉันมากเกินไปแล้วนะคะ เปล่าเลย ผมพูดความจริงต่างหาก จริงหรือคะ ครับผม เขาลุกขึ้น ส่วนเซไปทางโน้นทีทางนี้ที ผมไม่เมา เขาว่าเธอหัวเราะ ลักษณะเช่นนี้หากไม่เมาก็แย่เต็มที จะกลับเลยหรือคะ ครับผม ข้างนอกหนาวมากนะคะ ดิฉันว่าทางที่ดีคุณอย่าเพิ่งไปไหนเลยค่ะ พักที่นี่ก็น่าจะได้นี่คะ คุณไม่กลัวเสื่อมเสียอะไรเลยหรือ เธอตอบปนหัวเราะ ไม่หรอกค่ะ เชื่อว่าผู้คนที่นี่คงจะเข้าใจได้ดี อ้อ ยกเว้น ใครฮะ ผู้หญิงที่มาเมื่อตอนกลางวันไงคะ เขาหัวเราะ แพรมายุราน่ะหรอ ไม่ต้องไปสนใจเธอหรอก เธอเป็นแฟนของเพื่อนชายผมเอง จะแต่งงานเร็วๆนี้แหละ ไม่ต้องห่วง